ไม่ปล่อยให้แฟนเพลงรอนานจริงๆค่ะสำหรับสาวสวยเสียงดีอย่างดวงตาคงทอง หลังจากที่ปล่อยเพลงช้าๆซึ้งๆอย่างสวมกอดแล้วสวมเขาออกมาไม่นาน ล่าสุดเตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วจ้า แววว่าจะปล่อยทีเดียวแบบเป็นชุดเลยล่ะค่ะ
ก่อนอันนี้ก็มีซิงเกิลที่ปล่อยออกไปนะคะ ก็คือสวมกอดแล้วสวมเขาค่ะ แล้วก็แฟนเก่าเผาใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่ที่กำลังทำอยู่นะคะ ก็คือเป็นเพลงสนุกๆ เป็นเพลงใหม่ค่ะ ที่จะได้ฟังกันเร็วๆนี้ แล้วก็มีอัดเสร็จไปแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีที่จะต้องเอิ่มอัดเพิ่มเติมนะคะ อีกสองเพลงเร็วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาให้แฟนๆได้ฟังกันแน่นอน อยากจะทำเพลงเร็วตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราปล่อยเพลงช้าแล้วเพลงต่อไปต้องเป็นเพลงเร็วนะคะ ตอนนี้ก็เลยลุกขึ้นมาทำเพลงเร็ว กว่าจะหาเพลงได้มันค่อนข้างยาก ที่มันจะตรง character เรา หรือว่าอาจจะแบบไม่ได้ตรงซะทีเดียว แต่ว่าเป็นเพลงที่มันตามยุคตามสมัยตามกระแสอะไรเงี้ยค่ะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง